ฮือฮาลุคใหม่ของน้องแอลลี่ทำผมสีนี้รอดหรือร่วง เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนเลยก็ว่าได้ละค่ะสำหรับน้องแอลลี่อชิรญาในวัย สิบหก ปี ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่ออ่ำอมรินทร์นิติพล กับแม่จอยอัจฉริยา อังคสุวรรณศิริที่ตอนนี้สาวน้อยแอลลี่มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้รับชมกันอยู่หลายตัว ทั้งงานเพลงและงานโฆษณา แถมก่อนหน้านี้ยังมีงานละครออกมาให้ได้ชมกันด้วยจ้า ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าน้องแอลลี่จะมีโปรเจกต์ใหม่ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอีกครั้ง และได้ปล่อยภาพออกมาให้ได้รับชมกันแล้วกับคอนเซปต์ Ally in the nineties กับเพลงที่มีชื่อว่า Release งานนี้น้องแอลลี่ได้เปลี่ยนลุคไปอย่างสิ้นเชิงเพราะสาวน้อยมาในสีผมทองชมพู ดูแล้วเหมาะแถมยังสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ไปชมภาพกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ